สวัสดีจ้า วันนี้มาแนะนำตัวนี้หน่อย เพราะอาม่ากินแล้วดีขึ้นมากๆจ้ะ เพราะว่าก่อนนี้อาม่าเข่าไม่ดี หมอเขาว่าเข่าเสื่อมต้องผ่า เขาไอให้เราไปผ่าเราไม่ยอมผ่า กินยาหมอก็ไม่ดีขึ้น เออเลยสุวิทย์เขาให้มากินตัวนี้ <laughs> อ่าตัวนี้กินแล้วว่าดีขึ้นว่าเออเออกินสักเดือนหนึ่งรู้สึกว่าดีขึ้นเดินเหินสบาย เดี๋ยวนี้กินมาหลายเดือนแล้วเดี๋ยวนี้ดีขึ้นมากๆไม่ต้องถือไม้เท้าไม่ต้องอะไรเดินขึ้นขึ้นดาดฟ้าได้แล้วว่า กินแล้วก็ดีวันดีคืนปวดแขนอะไรกินแล้วก็ดีไปด้วย ว่าตัวนี้มันดีมากๆว่าหัวเข่ากินแล้วช่วยได้เดินเหินสบาย แล้วแขนเขินอย่างเงี้ย ก่อนนี้ยกไม่ขึ้นเดี๋ยวนี้ก็ยกขึ้นแล้วว่าเออ ยกมือไม้ยกสะดวกสบายดีว่า ดีมากๆตัวนี้ว่ากินแล้วมันช่วยได้จริงๆ <laughs> แล้วก่อนนี้เราเดินไม่ได้ต้องถือไม้เท้าไม่กล้าออกจากหน้าบ้าน เดี๋ยวนี้ขึ้นชั้นสี่ได้แล้วขึ้นดาดฟ้าได้แล้ว แล้วก็เดินไปตอนเช้าก็ไปออกกำลังกายที่ดาดฟ้า เดินโควิดไปไหนไม่ได้เราก็ขึ้นดาดฟ้าซะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวนี้เดินเหินสบายแล้ว เพราะเราอายุมากแล้วไปเดินที่ไหนก็ไม่สะดวกสบายเราขึ้นดาดฟ้าของเราสบายกว่า
แล้วปีนี้อาม่าอายุเท่าไหร่แล้ว
อืม ปีนี้แปดสิบสองแล้วจ้า ว่า ช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่างว่า เดินเหินอะไรก็เราก็สบายว่าไม่ต้อง พึ่งอะไรแล้วไม่ต้องพึ่งไม้เท้าไม่ต้องอะไรไปไหนเราก็เดินได้ของเรา เดินสบาย ไม่ปวดขาไม่ปวดแขน แล้วก่อนนี้แขนก็ยกไม่ไหว แขนยกอย่างเงี้ยไม่ไหวเลยเดี๋ยวนี้ยกได้แล้วแขนก็ไม่ปวด ถ้ากลางคืนเดินนอนเงี้ยสบายแขนก็ไม่ปวดขาก็ไม่ปวด ตอนนี้ขาพลิกก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เดี๋ยวนี้กินตัวนี้แล้วก็ช่วยได้เยอะ เดี๋ยวนี้หายเลยอ่ะ ทีแรกกินสองเม็ดเดี๋ยวนี้กินเม็ดเดียวเช้าเม็ดเย็นเม็ด กินแล้วก็สบายดี <laughs> ว่าอยากจะแนะนำตัวนี้หน่อยว่าคนแก่กินแล้วดีมากๆว่าเดินเหินสบายไม่ปวดนู่นไม่ปวดนี่ ปวดต้นคออะไรพวกเนี้ยกินแล้วหายหมดไม่มีไม่มีปวด
อืมโอเค